แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าเอาอาหมู่เพื่อนมิสาทั้งหลายพี่น้องเนาะมามากินข้าวด้วยกันพี่น้องเอ้ย เนาะ อาหารเฮาก็มี นา ปิ้งหมูตำบักโทเนาะแล้วก็ผักโขย้อนเนาะแล้วก็แจ่ว ของบ้านเฮานั่นเนาะ นี่ ไปไป
ว่าเราว่า
แล้วก็เนาะพี่น้องเนาะ
หายเรา
อืมมามาพี่น้องกินข้าวด้วยกันมานี่มีตำบักโทพี่น้องตอนดึก ปิ้งหมูพี่น้อง
ถูกบ่
แจ่ว
แนวมันใส่
นี่ผักโขย้อนพี่น้องกินกับตำบักโทนี่เข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย อืมมามาพี่น้องมามา พี่น้องอีก โอ้ หาหน้ากล่องโฟมเนาะ
อืม
ไว้เข้าเขาเนี่ยมันจะบ่นั่น เอาพี่น้องมากินตำบักโท
มัน วันวันจุดสำคัญ จุดสำมันจะมีมากเลย
อืม
อันนี้กินกับกล้วยปลานี่นะ
อืม
อืม
ฝากกันบ่
เออ
ปลาปลาตำบักโทใช่ไหม
กินดิบเลย
อืม
โดนเลยบ่
อืม
งั้นกันละ
มา มันสุกเปล่ามัน
อืม มาสุกก่อน
คอยกินคอยกินท่ามัน
อืม
มากินก่อน กินก่อนเอ็ด
มามามาครับกันได้ไหมเนาะ
สองคำนะ
อืม ไปลองฟาร์มอน อืม อืม
พี่ฟาร์มอเริ่มพี่พี่พี่ มามา
ฝากเนาะ
อืม
เข้ากันเนื้อ
อืม
อืม
ข้าวเดี๋ยวมัน มีหมู อืม อืมทำไปเลย
ครับ
อืม อืม
กินจนเย็นแล้ว อันนี้เอาหำมามันยัง
อืม
ในมะเขือพริกหำ
เริ่มหลายหมดแล้ว
ก็ลืมจะอดจะพักนะ
อืม
คอยพักอันพักอันพักดังคมนะ ลืมเนาะ
อืม
มันเสียบ่
เลิกมาจากก็ไปปิดพักนั่นแหละ กระดิ่งนะ
ครับครับ มีหลายอันหลายอย่างจะกิน
มันลายมันรอเช
แข็งมันอย่างว่า หรือไม่นอมันมีหลายเรื่องกิน อืม จากถิ่มจากส้มหรอกเนาะ
มันจะว่า
เผ็ดน้ำพริก เหมาะครับ
อันไร เป็นยังไง มันดีละคน ไปเลย
ผักเสือน้ำจากจาง
มันกินพักแล้วมันเข้มนะ
เรียบร้อยแล้วเว้ยทั้งหลาย
เหรอ
นี่ปืนผู้ได้ ได้ได้ดอกได้เฮ้ย
ตักเลย มา ตักนะ
เฮ้ย
เอามาเลย
ให้เขาเลย ให้ไม่เขาน่ะ
ไปดูตัวนี้หมดตรงนี้
ต่อได้เลยเนี่ยเป็นหดทางเลย
อืม
ลงเลยลงเอาตะโบยเลยลง ก่อน
ดีแล้ว
มันฟันแม่ จะรูปแน่นอนนะเหมือนนี้
อืม
ไว้ในฟันจะรูปแน่นอนนะ
ขาดแล้ว จะมีจะดูหน่อย
จากว่างเวียกแล้วครับ ไปการเขาเลยการนั้นเห็นป้านเลยว่า ยิ่งเพอลืมใส่ลูกปืน
กิน
อืม โอเคมั้งอืมอืมอืม
ได้พอดอนพาเป้เลยเนาะ
รถมันจู้เลิกขายทหารนะ มากันนะเนี่ยโอ้ยเจ็บตัวเลยเถอะ เพื่อก็มีไก่เกลือขามา
มันทางโค้งเลย ป้านตัวดอนตัวนี้หน่อยเนาะโค้งๆเนาะ
นั่นแหละ
มันเที่ยวขึ้นมาเนาะ
มีประดิน มีไปเป็นควายเขา
อืมควายถึงเรื่องเรื่องเรื่องนะ
อันนี้ค่อยน้อยนะมันนะเพื่อนเอง
เนาะ
มันจะลดเนาะ ไม่จ่ายหรอก
หลายแล้ว
ตัวแม่
ตำตัวปีเกียดเนาะ
อืม
อืม ผมยำลงหัว
ว่าน้ำเนี่ยอืม
มันน่าไปเอาอีก เอาเอาเรื่องพักเนาะ ขึ้นมา
น่า ไม่แห้งเลย
อืม
น้องรถกระสูบไปจับเจียวแล้วมีถือนะ
อืม
เออมีใครมีถือไหมจับเจียวได้มีกับโคตร
อย่าไปเผ็ดเนาะมันจีสมๆเนาะ
อืมน้อยเนี่ยตำโทษเนาะมันเพชรน้ำส้มเนี่ย
ชอบเลย
อืม
ในถุง
อืม
ผักเสือเนาะ ของทางกับ ถูกมัน
น้ำส้ม
มันในปากคอยแล้วมันกินกับแบบนะ
ได้ ข้าวนี่เหรอ
กับมันนะ ผักดิบนี่ กินกับก้อยป่าอืม
เห็ดส้มกันเรื่องนะ
อืมให้ชมได้
พังเลย
จังหวะมันเคยเห็นเนาะ
อืมเห็ดเขาเห็ด
เฮ็ดไม้หลายเฮ็ดลงเบิ่งเนาะ
อืม
คันน้ำมันออกเลย
เอาเป่าแล้วไปเถอะ
หึ
เป่าแล้วไปเถอะ
อ๋อ ทำปงป้ายมันก็
เราบอกว่าเนาะ เป็นเห็ด กินรู้
ได้กินอะไรด้วยแล้ว
สมมันบอก
เอานะ
ลมพอกระปม
แซ่บเพื่อน
เออมันขึ้นอยู่แล้วขึ้นปมอยู่แล้ว
อืมขึ้น
แบบต้มมีขึ้นเนาะ
อืม
ขึ้นโอเค
ตักนะ
น้องๆพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องกันเนาะอ่าขอขอบคุณขอบใจนะพี่น้องเด้อ ทุกกำลังใจทุกเงินทุกแซ่ทุกคำอวยพรพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าพี่น้องบาย
บ๊ายบาย